หลายคนคงจะเชื่อว่าปลากัดเนี่ยเมื่อมันจ้องตากันใช่ไหมครับ มันจะสามารถท้องกันได้ แล้วปลากัดเนี่ยมันท้องแบบบลูทูธหรือเปล่า หาคำตอบได้ในโกทูวิทย์ โดยความจริงแล้วเนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้ เมื่อตัวเมียนะครับจ้องตาตัวผู้ มันครับจะมีการหลั่งฮอร์โมนทำให้ท้องของมันครับป่อง แล้วมีไข่เนี่ยอยู่เต็มท้อง ซึ่งไข่ตัวนั้นนะครับจะเป็นไข่ไม่มีเชื้อเหมือนกับไข่ไก่นะครับที่เราเนี่ยรับประทานกัน โดยการผสมพันธุ์จริงๆนะครับเกิดจากการที่ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับมาเจอกัน แล้วมันครับก็จะมีการกอดรัดกันทำให้ไข่ของตัวเมียนะครับหลุดออกมา ตัวผู้นะครับจะมีการพ่นน้ำเชื้อออกมา ซึ่งเรียกว่าการปฏิสนธิภายนอก ทีนี้นี่แหละเมื่อไข่นะครับได้รับการผสมเชื้อเรียบร้อยแล้ว ตัวผู้นะครับก็จะมีการอมไข่ไปวางไว้บนหวอดของมัน และมันนะครับก็จะมีการไล่ผู้หญิงเนี่ยหรือว่าตัวเมียเนี่ยออกไป และท้ายที่สุดแล้วนะครับ ลูกที่มีความแข็งแรงก็จะสามารถว่ายน้ำเองได้ เลิกเข้าใจผิดแล้วนะครับว่าปลากัดเนี่ยจ้องตาและจะท้อง มันเป็นแค่ไข่ลม ถึงยังไงแล้วมันก็ยังต้องการเชื้อในการผสมอยู่ดี ฉันหวังว่าคุณจะไม่เผลอจ้องตาผู้หญิงและทำให้เขาท้อง